สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน่วยที่ 5 ค่ะ เรื่องการสืบค้นข้อมูลด้วยคิวรี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็จะต้องมารู้ก่อนนะคะว่า คิวรี่ คืออะไร คิวรี่ นะคะคือการค้นหาข้อมูลนะในตารางฐานข้อมูลเนี่ยเพื่อที่เราเนี่ยจะนำมาใช้งานนะในการสร้างแบบฟอร์มหรือสร้างรายงานต่างๆนะคะ นี่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าต่างโปรแกรมเนาะเราก็จะสร้างคิวรี่กันวันนี้ นะ โทษค่ะ จาก รูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า เนี่ยนะคะครูมีอยู่2ตารางใช่ไหมลูกครูย่อหน่อยนะคะครูมีอยู่2ตารางนะคะ ก็คือตารางแรกนะคะ ก็คือตารางproduct นะหรือตารางสินค้า ตารางที่2นะคะ ก็คือตาราง product type หรือประเภทสินค้า ที่เราทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาหารเครื่องดื่มยาเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็ตาราง product เนี่ยนะคะ ครูเนี่ยนะคะได้ ทำไมคะใส่สินค้าไป8อย่างเนาะนะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาเริ่ม การทำ query นะคะ อันดับที่1นะคะ เวลาเราจะสร้าง query หรือแบบสอบถามเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนมาที่ปุ่ม ที่มีชื่อว่า create นะคะ ตึ๊บนะ ครูขอ ปิดไปก่อนเนาะproduct เห็นประมาณนี้เนาะครูก็มาที่ create นะคะ create ค่ะ แล้วครูก็เลือก query design อยู่ตรงนี้ นะคะหนูเห็นเนาะลูก query design นะคะ อยู่ตรงนี้ ครูก็กดเลยค่ะ query design ทีนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้เพื่อจะถามว่าครูเนี่ยต้องการสร้างแบบสอบถามนะ จากตารางไหนนะตอนนี้เรามี2ตารางคือตารางสินค้ากับตารางข้อมูลสินค้าใช่ไหมคะ ครูก็เลือกเป็นตาราง ข้อมูลสินค้าค่ะ ครูก็ add เข้ามา ทีนี้นะคะ พอ add เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ครูก็ add เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ สามารถเลือกนะคะ add เรียบร้อยเนี่ยนะคะ ครูก็เลือกนี้ค่ะ อันแรกเนี่ยครูเลือกเป็น field product name นะคะ ก็คือ ชื่อสินค้ากับอีกอันนึงนะคะ ก็คือ field price ครูต้องการจะรู้แค่ อะไรคะลูก แค่ ให้มันแสดงแค่ทำไมคะ แค่ชื่อสินค้าเนาะไม่ได้แสดงหมดอย่างเงี้ย ครูเอาแค่ ชื่อสินค้ากับราคาใช่ไหมคะ พอครูได้แล้วนะคะ นะคะครูก็กด เครื่องมือ run นะคะ เพื่อแสดงผลคิวรี่ เรียบร้อย นะคะครูก็กด run พอได้ run ปุ๊บนะคะครูก็จะมีแค่อะไรคะไส้กรอก ก็คือมีชื่อสินค้ากับราคาใช่ไหมคะสองฝั่งอย่างนี้นะได้เป็น1คิวรี่นะคะ ทีนี้ค่ะกลับมา ต่อ อันนี้คือเป็นการสืบค้นหาแค่ชื่อสินค้าและราคาใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะต่อมา พอครู อยากจะกำหนดคิวรี่เพิ่มล่ะคะแล้วก็ เรามาดูต่อนะคะพอครูกำหนดคิวรี่เพิ่มเนี่ยทีนี้เนี่ยครูอยากจะให้ชื่อสินค้าของครูเมื่อกี้เนี่ยไส้กรอกปลากระป๋องอะไรเมื่อกี้เนี่ยต้องการอยากให้มันเรียงจากมากไปน้อยนะคะเรียงราคาจากมากไปน้อยถ้าเราต้องการจะ กำหนดเงื่อนไขเนี่ยต้องการจะกำหนดที่ราคาแล้วก็มาที่ช่องไพตรงนี้นะคะเราก็กดตรงนี้ลงค่ะ sort เนี่ยคือจัดเรียงเนี่ยนะคะลง มันมี ascending กับ descending นะคะครูเลือก descending ก็คือราคาจากมากไปน้อยถ้า ascending จะเป็นน้อยไปมากเนาะ พอครูเลือก descending ครูก็กด run เห็นไหมคะมันก็จะเรียงราคาจาก39บาท20บาทเห็นไหม ทีนี้เนี่ยถ้าราคามันเท่ากันมันก็จะเรียงตามอักษรเนาะชาเขียวชอช้างมาก่อนนอหนูนมสด นะคะนี่ค่ะครูก็ได้มาแล้วนะคะเรียงจากน้อยไปมากมากไปน้อยเนาะตรงนี้ ได้มา1คิวรี่ นะคะอันนี้ก็คือเป็นการกำหนดเงื่อนไขคิวรี่เรื่องแบบสอบถามนะคะทีนี้เนี่ยถ้าครูจะเพิ่มเงื่อนไข ให้มันมากขึ้นนะคะครูก็กลับมาที่วิวเหมือนเดิม ครูก็ใส่เงื่อนไขตรงนี้ครูสมมุติบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเรียงแค่มากไปน้อยใช่ไหมนะคะต่อมาครูต้องการจะเพิ่มว่าอยากจะกำหนดให้แสดงเฉพาะสินค้าที่มีราคา10 บาทขึ้นไปครูถามว่า10 บาทขึ้นไปเนี่ยนับ10 บาทด้วยไหม10 บาทนับไหม10 บาทขึ้นไปตั้งแต่10 บาทขึ้นไปลูก นับ10 บาทด้วยไหม นับด้วยนะคะเราก็เลยจะต้องใช้เครื่องหมายมากกว่า หรือเท่ากับนะคะมากกว่าหรือเท่ากับ10ทีนี้เนี่ยครูถาม มันก็ต้องแสดงสินค้าที่มีราคามากกว่า10 บาทขึ้นไป นะคะน้ำดื่มหรืออะไรที่มันน้อยกว่า10 บาทหรือยางลบเนี่ยก็จะไม่ถูกแสดงถูกไหมคะพอครูใส่เงื่อนไขเสร็จนะคะครูก็ มากดรัน เห็นไหมคะมันก็จะได้คิวรี่เนี่ยที่มีราคาตั้งแต่10 บาทขึ้นไปครูก็ มา save query หน่อยเนาะอันนี้ราคา โทษค่ะ10 บาทขึ้นไป นะคะ ก็กดโอเค หนูก็จะเห็นว่ามันก็จะได้ query มาตรงนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ถ้าครูเนี่ยนะคะ อยากจะทำสร้าง query ใหม่อีกอันนึงเขากด query design เหมือนเดิม ก็เลือก table product add เนาะ ก็กด close ครูก็ อันนี้เขาก็เลือกเป็น name เหมือนเดิมกับราคานะคะ price นะคะ ทีนี้อยากจะจัดเรียงอะไรอีกนะคะต่อมาค่ะครูอยากจะจัดเรียงว่า เอาราคาระหว่าง 10 บาทถึง 20 บาท เราก็ต้องใช้โค้ดนะคะ เป็นข้อความพิมพ์ค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็พิมพ์ค่ะ มันภาษาอังกฤษเนาะ between นะคะ between นะ โทษค่ะ between 10 and 20 นะคะ โทษค่ะ 10 and 20 นะคะครูก็กด run นะคะ โทษค่ะ เนี่ยค่ะ สินค้ามันก็จะขึ้นมาราคาระหว่าง 10 and 20 นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดเงื่อนไขนะคะครูก็ตั้งชื่อราคาระหว่าง 10 ถึง 20 บาทนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ save query query ก็จะมาข้างๆ มันก็จะเป็นการเข้าถึงข้อมูลนะคะ หลาย ๆ แบบเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะ อันนี้คือแบบที่1เนาะรายเรียบร้อย 10 ถึง 20 แล้วก็กดบันทึกค่ะ ก็กดปุ่มโอเคเนาะ หนูก็จะได้เป็น query ออกมาอยู่ด้านข้างนะคะ ก็คือเป็นการสร้างแบบสอบถามนะคะ เป็นการสร้างแบบสอบถามเนาะ ต่อมาค่ะนะคะ ครูนะคะจะสอนหนูคำนวณค่ะ ชีตเนี้ยนะคะก็คือชีต A3 เนาะนะคะครูก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แท็บ A3 นะคะ เนี่ยนะคะก็คือการกำหนด query ต่างๆเนาะบันทึก query เมื่อกี้ครูสอนไป 3 แบบเนาะเรียงมากไปน้อยนะคะเพิ่มเงื่อนไขมากกว่า 10 บาทนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเงื่อนไขระหว่างเนาะสอนไป 3 คำสั่งนะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้กันค่ะ อันนี้เนี่ยคือการคำนวณนะจาก query ก็คือเราใส่สูตรเข้าไป มันมีรูปแบบยังไงนะคะ สมมติครูจะต้องการสร้างคำนวณใช่ไหมคะ ครูก็ต้องใช้ไฟล์นะ มีรูปแบบก็คือ field ที่เราต้องการจะสร้างคำนวณนะคะ ต่อด้วยรูปแบบการคำนวณเนาะ ใช้เครื่องหมายโคลอนคั่นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันวิธีการสร้างเครื่องมือ Query Design เนาะเหมือนเดิมเลยค่ะ หนูก็มาที่ปุ่ม Create เลือกแท็บ Query Design ก็เลือกตารางเนาะเลือกตารางอะไรเสร็จก็กำหนด field อะไรเสร็จนะคะ กำหนด field unit price อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วครูจะคำนวณราคาสุทธิ ราคาสุทธิก็คืออะไรลูก เวลาเราจะ คำนวณราคาสุทธิเนาะเราก็จะมี จำนวนสินค้าทั้งหมดคูณด้วยราคาใช่ไหมคะ สมมติราคาต่อหน่วย 5 บาทในร้านมี 10 ชิ้น ในราคากี่บาทอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ นะคะปึ๊บ ครูขอโทษค่ะ หนูก็ เดี๋ยวครูขอแชร์ หน้าต่างAccess อีกรอบหนึ่ง มานะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะครูจะคำนวณราคาสุทธิเนาะครูก็มาที่ Create ค่ะ เลือก Query Design เหมือนเดิมค่ะ เลือก Product ค่ะ Close นะคะ ทีนี้ครูต้องการจะใช้อะไรบ้าง ครูก็ใช้ Product name นะคะ แล้วก็ unit unit ก็คือจำนวนเนาะ แล้วก็ price นะคะ ทีนี้เนี่ยครูต้องการจะสร้างใหม่ใช่ไหมคะ วิธีการของครูเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะต้อง พิมพ์นะคะ พิมพ์เป็นสูตรเข้าไปเนาะนะคะ พิมพ์เป็นสูตรตามนี้เข้าไปนะคะ ตรงนี้เนาะ ครูก็ขอพิมพ์ ราคา สุทธิ โทษค่ะ สุทธินะคะ ใช้เครื่องหมาย โคลอนนะ ครูก็เลือกค่ะ เลือกเป็น price P R I C E วงเล็บปิด นะคะ คูณ วงเล็บเปิดค่ะ unit U N I T วงเล็บปิด นะคะ ก็กดรัน จะเห็นไหมคะ ไส้กรอกเนี่ยนะคะ เดิมทีเนี่ยมันมีแค่1เนาะนะคะ ก็มี2มี39นะ39 บาท คูณ1ก็เป็น39ใช่ไหมราคาสุทธิ ทีนี้เนี่ยพอครูเปลี่ยนตรง unit ในสต็อกในร้านของครูเนี่ยมี 20 ชิ้น มันก็จะคำนวณราคาสุทธิมาให้ เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เป็น นะคะ การที่เราเนี่ยใช้สูตรคำนวณกับ Query Query เนี่ยมีได้หลายแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ สืบค้นนะคะ สืบค้นและการใช้สูตรคำนวณนะคะ ไม่ยากเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เราก็ครูก็จะ save ใช่ไหมครูคลิกขวาตรงนี้ค่ะ save อันนี้ครูก็จะเป็นราคาโทษค่ะ ราคาสุทธิ ร้อยนะคะ มีของกี่ชิ้นนักเรียนก็จะสังเกตเนาะน้ำดื่มเนี่ย 12 ขวดใช่ไหมคะ unit ปริมาณราคา 7 บาท ราคาสุทธิก็คือ 84 บาท อย่างเงี้ยนะคะ เป็นการทำงานกับฐานข้อมูลเนาะ ตอนแรกเราเข้ามาเนี่ยมันยังไม่มีคิวรี่ต่างๆ ใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะ มันเป็นการสืบค้นข้อมูลนะคะ โดยการดึงข้อมูลจาก table หรือตารางที่เราใส่ ซึ่งตาราง Product สินค้าเนี่ยเราใส่ไว้ 8 ชิ้นเนาะ ถ้าเราเพิ่มขึ้น อะสมมติรายการสินค้ามีเป็นร้อยเนี่ย เราจะบอกว่าลูกค้าบอกว่า อยากดูสต็อกสินค้าที่มีราคาตั้งแต่ 30 บาทขึ้นไปอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ query สืบค้นได้นะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงาน Work 7 ของเรา Work 7 นะคะ เป็นเรื่องการสืบค้นข้อมูลด้วย query เนาะ นักเรียนก็ใส่ชื่อนามสกุลใส่เลขที่อะไรไปนักเรียนก็ดูข้อสอบนะคะ ข้อสอบครูบอกว่าหากต้องการนะคะ จะสืบค้นด้วย query เนี่ยจะต้องใช้คำสั่งใดนักเรียนลองดูนะ อันนี้ไม่ยากนะคะ ข้อต่อมาเนาะ จากภาพเนี่ยหากสืบค้นด้วย query จะได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง นะคะ นักเรียนก็ดูนะจากภาพเลยนะคะ ไม่ยากเนาะทำไปนะคะ อันนี้ 10 คะแนน อันนี้ข้อนี้ครูถามว่าจากภาพการสืบค้นด้วย query เนี่ยมีการกำหนดเงื่อนไขอย่างไรเนี่ยครูก็ชี้ลูกศรเนาะนักเรียนก็ดูนะคะเรียงชื่อสินค้าเรียงราคาสินค้าหรือเรียงอะไร นะหนูลองดูนะคะครูเรียงที่ไหนเรียงที่ field ไหนนะคะ ก็คือข้อมูลอันนั้นเนาะ หนูก็ดูเงื่อนไข นะคะ ไม่ยากค่ะ โอเคเนาะใครมีคำถามอะไรไหมงานนี้ 10 คะแนนนะคะ ส่งเข้ามานะคะ ใน Classroom ก็คือเข้าไปทำเป็นฟอร์มเลยนะคะ นักเรียนก็ตอบเข้ามาค่ะ